ให้ดูลานจอดรถก่อนกว้างขวาง อันนี้จะเป็นโซนร้านอาหาร แล้วก็ด้านในจะเป็นป่าดิบชื้น เป็นคาเฟ่ ต้องเดินผ่านน้ำตกลำธารไป อยู่ติดกับคลองชลประทาน ทางที่ โอ้ยอันนี้ไปดอนตูมกับนครปฐม แต่เมื่อกี้เส้นที่พี่เพนไปกำแพงแสนมานะ
พอเลยเป็นแบบช่องอ่ะไม่นั่นเลย เป็นช่องเลย หนึ่งสอง
มีความสุขกับการถ่ายรูป นี่เราเดินจากโซนร้านอาหารตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาเข้าทางนี้ ทางนี้คือโซนคาเฟ่ ก็คือเดินผ่านลำธารผ่านต้นไม้สายหมอก
เรากลับไม่คิดนะเราจะคิดเรื่องที่
ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่น ทำไมเขาไม่ปล่อยฝอยละอองแบบเยอะๆอ่ะ แล้วก็มีป้อนนมแพะด้วย โอ้ยมีเต่าด้วยอ่ะ กินหญ้ากันใหญ่เลย
เอาคนเดียวไป
ไม่เอาสองคนเหรอ
อ่ะไปนั่งคุณเดี๋ยวก่อนคู่กันคู่กันแล้วเดี๋ยวไม่เดียว
มันเป็นธีมไอ้วาเลนไทน์ไงยังหลงวาเลนไทน์ยังหลงนี่ปลาคาร์ฟ
ถ่ายเลยค่ะ
ตรงนู้นเป็นช่อดอกไม้ ดอกกุหลาบขนาดใหญ่
ก็จะมีคุณทางเสริมสวยโอ้ยนี่กุหลาบยักษ์
มานี่เป็นมานี่เพนนี่
กุหลาบยักษ์
สวยนะสวยนะนี่
เพนมุมนี้ มุมป่า
สดชื่นมากเลย
ขอมุมป่า
เนี่ยเขาน่าจะปล่อยละอองให้มันเยอะๆ จะได้แบบ
เอาริ้วๆตรงนี้ด้วย
นี่มีน้ำตกชลธารตรงนี้ก็มาทานข้าวได้นะคะ เป็นเหมือนสวนอาหาร
อ๋อยืนตรงนี้
ตายเดี๋ยวถ่ายผิดมันเป็นวิดีโอ เห็นไหมคนเยอะมากเลยอ่ะ จะมีที่นั่งบอกไม่รู้ เพราะว่า
เขาอยู่กลางสวน
TikTok ออกบ่อยมาก เห็นใน TikTok บ่อยมากก็เลย ชวนพี่ๆเข้ามา เพราะว่าไหนๆก็มาดูชมพูพันทิพย์อยู่แล้ว ผ่านอยู่แล้วไง หันรอบเลย นี่
กว่าเราจะทำไม่ได้อย่างนี้หรอกเนาะ
พา เด็กๆมาเที่ยว3 คน น่าจะมีนะ ลองเข้าไปดูก่อน ปลามีปลาด้วย แล้วก็น้ำใส แล้วก็นี่ตัวคาเฟ่ก็คือมีที่นั่งด้านนอกด้วย แล้วก็นั่งในห้องแอร์ด้วย ข้างบนเขียนว่าชลธาร นี่ปลามาอยู่ฝั่งนี้หมดเลย อะไรไม่รู้สีส้มๆ ต้องไปหาหมอแล้ว
ใจเย็น
อ้าว มีคนนั่งแล้ว หน้าผัดชาปลาคัง160
นี่อันนี้
เอา100 กว่า100กว่าสัก3 อย่าง
นี่เขามีข้าวปลาอินทรีด้วยมีอาหารจานเดียว
ที่กับข้าวสักสามอย่างก็ดีที่
เอากับข้าว 3 อย่าง 100 กว่า100กว่าดีกว่า
ก็เอาหลนน่ะหลนปลาอินทรีอะ โอเคไหม
ไม่โอเค มันเป็นหลนปลาเค็มไม่มีเนื้อมีหนัง
อ้าวก็หลนปลาอินทรีอ่ะ
มันคือปลาเค็มอ่ะปลาเค็มจานเซียพี่ตุ๊ก
อ้าวแล้วทำไมอ่ะเรากินไม่ได้เราไม่ได้กินบ่อยๆหรือจะเอา
แค่เป็นน้ำเอามาคลุกข้าว
สลัดหมูย่างนะ เอาใจเสียบเป็นแบบนั้นเลยวะเพียง สลัดหมูย่างก็หลน
เอาน้ำมาคลุก
รอโต๊ะข้างในโต๊ะเต็มเลย ดูคนดูคน ขายดีมาก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะเนี่ย มีน้ำตกตรงนี้ด้วย
ดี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  ดีมากเฮ้ยทำไมครัวอยู่ข้างนอกเหรอ
ก็อยู่ตรงที่เราถ่ายรูปที่แรกสุดอ่ะ
แล้วไม่ได้อยู่ใน
ดีดี
ใช่
นี้เหรอ
ไม่อยู่ในนี้
อาหารเร็วค่ะ สั่ง รอข้างนอกปรากฏว่าอาหารมาแล้วพอเรามาเข้าได้ที่นั่ง
ขายเลย
อาหารไม่แพงด้วย
ถ่ายไป
140อันนี้ยำหมูย่างตะไคร้
เดี๋ยวไปทำกินมั่งเนี่ยมันยังไงไม่รู้
หมูชิ้นใหญ่ๆเลย แต่ลักษณะเหมือนคอหมูย่างแล้วก็เยอะนะคะ จานมอเลย จำนวนเยอะ อุ้ยฮัน
เผ็ดเผ็ด
นี่ หลนกุ้งหลนกุ้ง ไข่เจียวปูจ้า อร่อยมากทุกอย่าง มาซ้ำได้ต้องมาลองค่ะร้านนี้ เขาบอกว่าเปิดมา5 ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งเห็นใน TikTok แล้วก็เห็นบ่อยก็เลย
มาเริ่มเลย
มาลอง
อันนี้ปลาช้อนแกงป่า
อันนี้ แกงป่าปลาช่อน
อร่อยเลย โหปลาช่อนตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยวเราลองตักดูดิ
เดี๋ยวเหมือนกับที่ไปกินที่แถวบ้าน ต้องเอากลับบ้านกินทั้งหมด
โอ้ย เยอะเลยอ่ะ
อันนี้180
โอ้ยเยอะเลยอ่ะ
คุ้มคุ้มคุ้ม เดี๋ยวเหลือกลับ ไม่เหลือหรอกกินไม่เหลือ ขอ
ปลาช่อนตักใส่ถ้วยกันไปคนละชิ้นแล้วนะ
ชาร์จข้างๆเลยมั้ง
แล้วก็ยังมีอีก3ชิ้น แล้วที่ตักอะชิ้นใหญ่ๆเลย อันนี้ชิ้นกำลังดี เยอะมาก 180 บาท ไม่มีเค้กเลยคาเฟ่ขายดี อาหารถูก บรรยากาศดี
เฮ้ยวันนี้ไม่ลืมอะไรนะ
อาหารถูกแล้วก็อร่อยทุกอย่าง แล้วก็ให้เยอะ แล้วก็ ไม่รอไม่นาน
ตอนแรกนึกว่ารอนาน
แล้วก็บรรยากาศดูดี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 ว่ามันสดชื่นแค่ไหน
อร่อยทุกอย่าง อัพด้วยอ่ะ ต้องนั่งห้อยขาลงมาเลยนะครับแก
ระวังหล่น มัน คือมันไปไกลเกินจริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้
นั่งไปก็ไปถ่ายใกล้ๆ
ดู น้องออกมานอกคอกได้ด้วยอ่ะ แสดงว่าแบบคุ้นกับคน <laughs> เสียง ทำเสียงอะไรวะนี่ น้องโอ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะ จับได้ด้วยเหรอ มานี่เร็ว มานี่เร็ว